สวัสดีพี่น้องครับนครแดงโปรโมชั่นผ้ามา ท่าเรือ ประมงพื้นบ้านบ้านบางมะลวดครับบางมะลวดอำเภอปะนาเระครับพี่น้อง ครับเรือประมงครับ ปลาคางเหลือง ปลาแดงครับพี่น้อง
ค่ะ เอาสิเอาใหญ่ๆไหม
ปลาหมึกสดๆครับอ๋อ ปลาหมึกสดนะครับผม
อยู่ตรงไหนอะคะน้อง
โอ้นี่ครับปลามังกรทองครับ โอ
ฉลาม
้ ปลาฉลาม
ฉลาม
ปลามังกรทอง อืม นี่ครับ ปลามังกรทอง
น้องดอก
สีเหลืองครับปลามังกรทองครับ อืม อืม ตลาดคึกคักครับพี่น้องครับ อืม
อืมสงสารเลย ขายโลเท่าไหร่อ่ะ เหลืองแหละ ค่ะ
โอ้นี่แม่ค้ากำลังจะเอาปลาไปขาย
ไม่มีของนี่
อ๋อ
ของไม่มีนี่ มีกัน
ปลาอินทรีก็มีครับอินทรีครับ เรือก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศ ตลาดปลา ท่าเรือ ประมงชายฝั่งครับเรือก็จะเป็นเรือก่อนและ ท้ายตัดเป็นส่วนเป็นส่วนมากครับ นี่ครับคือบรรยากาศทั่วๆไปครับพี่น้องครับ การกับว่าใครคึกคักคนใดครับพี่น้องครับปลาบ่เขาหลายครับ นอกจากปลาสดๆแล้วก็มีปลาตากแห้ง ใหม่ๆครับพี่น้องครับ ปลาคางเหลือง ตากแห้งครับพี่น้องครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ยุติคลิปพามาเที่ยว สะพานปลา ท่าเรือ ประมงชายทะเลบางมะลวดครับ บางมะลวดอำเภอปะนาเระครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ